โอ้ มืดแล้ว มืดแล้วเนาะ ตอนนี้หน้าบ้านชาลิสาเป็นเวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีเนาะ มืดเร็วทุกคน เพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ ตอนนี้ชาลิสากับไอ้จอนจะออกบ้านไปกินแฮมเบอร์เกอร์ ว่าซั่นว่า บ่เฮ็ดกับข้าวเนาะ ก็เลยจะไปกินแฮมเบอร์เกอร์ครับผม ขึ้นรถมาแล้วจ้า มืดตึ๊ดตื๋อแล้วนะจ๊ะ 5 โมงครึ่งแล้วทุกคน โอเค ปกติคันเป็นหน้าร้อนมันก็บ่มืดเด้เลย ตอนนี้มันเป็นหน้าหนาวเนาะทุกคนเนาะ มันก็เลยเป็นแบบมืดๆ นะ ไปกันเลย We said 10 minutes.
What?
2 hour.
What do you mean?
We sleep before 2 hour. One half นอนหลับเนาะ นอนห้องแต่ตื่นก็ไอ้จอน ตื่นขึ้นก็เลยสิไปกินแฮมเบอร์เกอร์
What you give me sleep for?
<laughs> เอามันเข้าเฒ่า มันหนาวเด้ ก็ชวนเจ้า
It's all right for you. You don't work tomorrow. บักเฒ่า
อ๋อ บักเฒ่า
อีเฒ่า
แน่ <laughs> ชวนเจ้านอน นอนหลับแบบว่าข่อยนอนอยู่เทิงโซฟาเนาะ ลาวเลิกงานมาก็เลยว่าเจ้าหนาวบ่ <laughs> น้ำลายแตก เลิกงานมาเนาะ ก็เลย เจ้าสินอนเล่นนำข่อยบ่ ว่าซั่น นอนไปนอนมานอนหลับเลย วันศุกร์ตอนแลงเนาะ ยังมาน้ำนั้นลายแตกน้ำลายไหล
น้ำลายไหล
<laughs> รถหลายเนาะจ้ะเนาะ มื้ออื่นน่ะ
Don't lie น้ำลายไหล
มื้ออื่นเป็นวันแม่เนาะ Tomorrow is Mother Day นะเฒ่า
Tomorrow?
Why you talk to me go the city เนาะ Mother Day เด้
น้ำลายไหล
<laughs> น้ำลายไหล น้ำลายแตกอยู่นี่แหละ มืดมาแล้วเนาะ Look like same have rain tonight เนาะ
Look like have rain all weekend.
ว่าสิไปเก็บเห็ดได้ไปบ่ฮู้ คันฝนตกก็บ่ได้ไปเนาะทุกคนเนาะ คันฝนบ่ตกก็จั่งสิไปเนาะ บ่มีกล้อง โอ้ บ่มีกล้อง บ่มีขากล้องกันสั่นเนาะทุกคนเนาะ ชาลิสาจะได้ซื้อขาตั้งกล้องใหม่เนาะ เพราะว่า โอ้ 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 เห็นบ่ เพราะว่ามันหนีบแนวนอนบ่ได้เนาะ อันที่มีอยู่ ชาลิสาจะเอาหนีบแนวนอนได้ไหม เห็นบ่ ถนนออสเตรเลียเนาะ มันดี ชาลิสาก็ว่าดี <laughs> มันว่าถนนดี เฮาก็ว่าดีเนาะ ถนนบ่ดี เฮาก็ว่าบ่ดีเนาะ ตึงดึง ตึงดึงอยู่
บึ้ง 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 บึ้ง
Have hole too much, I said. It's Australia.
บึ้ง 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 บึ้ง
Australia road เนาะ ดึง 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 ดึง
Australia lose.
ก็คือจั่งถนนบ้านเฮานี่แหละ ถ้าเบิ่ง
น้ำลายไหล
อย่าน้ำลายไหลดูหลายเถาะ ถ้าเบิ่งได้มันออกไป
น้ำลายไหล
ออกไปถนนใหญ่ตรงหน้าพู้น ถ้าเบิ่งได้ ถนนสี่เลนนะ
น้ำลายไหล ไหลแท็ก
น้อยๆ <laughs> ไอ้จอดนี่ข้อยเสียสมาธิเบิดเลย ทางนี่ก็เป็นเส้นทางเดียวกันกับชาลิสาขับรถไปทำงานนะทุกคนเนาะ แป๊บเดียว ประมาณ 5 นาที โดยประมาณเนาะ
น้ำ fucking ลายแท็ก
แน่
แม่น
อย่าเว้าบ่ดีเลยเฒ่า
อย่าเว้าเป็นวิธีลาย ลาย ลาย
เว้าดีๆ เว้าดีๆ
ลาย ลายแท็ก
เลี้ยวซ้ายนี่เนาะ
No.
บ่ไกลไปทำงาน บ่ไกลจากที่ทำงานชาลิสาเนาะ สิมาโนหยัง เลี้ยวซ้ายปัดว่าโน
ตรงไป
<laughs> ตรงไป ว่าตรงไปหยัง
ตรงไป
ตรงไปผู้เดียวเจ้าโลด
ตรงไป
หยุมหัว
No. น้ำลายไหล Hello ครับ น้ำลายไหล
ตอนนี้จะเว้าดูน้ำลายมันยิ่งแตก
อย่าเว้าดู อย่าเว้าดูแม่
ปกติชาลิสาบ่มาเส้นนี้เลย มันติดไฟแดงซื่อเนี่ย ชาลิสาจะมาเส้นทางขวามือเฮาพุ้นนะ
ชาลิสา น้ำลายไหล
แม่น บางหันข่อยนอนน้ำลายยืดเลย
ชาลิสา น้ำลายไหล
แม่น โอ้ย คลิปข่อย คลิปข่อยก็บ่ได้ยินเสียงอันนี้เจ้า โอ้โห ผู้ใดบอกให้เฮ็ด
อ้าว อ้าว
ผู้ใดบอกให้เฮ็ด
วีวา วีวา วีวา
ผู้ใดบอกให้เฮ็ดจังซี่ ไปแม่ โอ้ย
แม่ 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 แม่
สั่งนี่ คนกำลังเฮ็ดคลิป
แม่ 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 แม่
ว่าหลุมบักใหญ่น่ะ อันเฮาสิไปกินหม่องตูนั่นล่ะ ภูเขาทองตัวเอ็มนะ จะไปกินร้านนี้เนาะ นั่นโรงงานก็อยู่ทางหน้าน่ะ เลยไฟแดงไปหน่อยหนึ่งอะเนาะ ก็สิเป็นหม่องทำงานชาลิสาแล้ว เฮาก็สิเลี้ยวนี่ไป นี่ล่ะ ไปร้านนี่ล่ะ ເລີຍໄຟແດງທີສອງໄປກໍເປັນໂຮງງານຊາລິສາແລ້ວ ຢູ່ຊ້າຍມືເນາະ. ນີ້ເຮົາກໍຈະມານີ້ປະຈຳ.
ທີສອງຊາລິສາ.
ອັນນັ້ນກໍຈະເປັນຮ້ານຂາຍອຸປະກອນການກະເສດເນາະທຸກຄົນເນາະ ຂາຍຕົ້ນໝອກຕົ້ນໄມ້ນະຮ້ານ. ເປັນຫຍັງຈັ່ງເປັນຄົນເວົ້າດຸຮະ? ເທື່ອຄືບໍ່ເຫັນຊິເວົ້າ.
I can't go anywhere.
ລົດວັນສຸກຕອນແລງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເນີ້ຍ ບໍ່ເຮັດອັນໜຶ່ງກໍເຮັດອັນໜຶ່ງ ສົກກະປົກອີ່ຫຼີວະ.
ສົກກະປົກ. Are you ສົກກະປົກ?
ຢູ່ນະ ສົກກະປົກ ສົກກະປົກ
ສົກກະປົກ.
ສົກກະປົກ ບໍ່ແມ່ນສົກກະໂປ.
ສົກກະປົກ. ສົກກະຫຼາຍໆ.
ຕົງຂ້າງໜ້ານັ້ນກໍເປັນສະໜາມບິນ ສະໜາມບິນພວກ ສະໜາມບິນພວກຫຍັງກໍ ເຈັດທີ່ນັ່ງຊີ້ແໝ private jet ຈັ່ງຊີ້ນະ ເຄື່ອງບິນນ້ອຍນະທຸກຄົນ. ນີ້ ໝ່ອງນີ້ກໍຈະເປັນຮ້ານຂາຍເສື້ອຜ້ານະ ຊາລິສາເຄີຍມາເທື່ອໜຶ່ງ ເສື້ອຜ້າແບຣນຫຍັງກໍບໍ່ຮູ້ແຫຼະ ເກົ່າໆ ນີ້ ເຂົ້າໄປແລ້ວມັນບໍ່ເຕະຕາຕ້ອງໃຈເລີຍ. ເຄີຍມາຕັ້ງແຕ່ເກືອບ 2 ປີແລ້ວ ຜ່ານຊຸມື້ ແຕ່ວ່າບໍ່ເຄີຍມາດອກປານນີ້ນີ້ ຫຼັງຈາກນັ້ນແລ້ວ ໂອ້ຍ
ນ້ຳລາຍໄຫຼ.
ຫົວສັ່ນຫົວຄອນໄປທຸກຄົນ.
ຄືຊະມຶງລາຍໄຫຼ.
ເວົ້າໄປ ຄົນເຮົານີ້ກໍໄດ້. ດຽວເຂົ້າໄປສັ່ງຂ້າງໃນ.
ບັກເທົາ ບັກເທົາ ບັກໂປ ບັກເບີດ.
ແນ່ ຢ່າເວົ້າບໍ່ມ່ວນຫວາ. ດຽວເຂົ້າໄປສັ່ງແຮມເບີເກີຂ້າງໃນກັນເນາະຈ້າເນາະ. ນີ້ ບັນຍາກາດໜ້າຮ້ານແມັກໂດນັລເນາະ. ລອບໆ ໄປສັ່ງແຮມເບີເກີກ່ອນເດີຈ້າ. ເອົາບັນຍາກາດແຖວບ້ານມາຝາກສ່ຳນີ້ລະ. ເນ່ຍ ເອົາອີກແລ້ວແມ່.
Enough with the fun.
ເງືອດຫຼາຍ. ກຳລັງຊິຈົບຄລິບພໍດີເຈົ້ານັ້ນ. ໄປ ອ້າຍຊິສະຕັອບແລ້ວ. ເອົາບັນຍາກາດໃກ້ໆບ້ານມາຝາກທຸກຄົນສ່ຳນີ້ລະຈ້າ. ສັ່ງແຮມເບີເກີກ່ອນຈ້າ. ບາຍບາຍ.